นี่ครับใครอยาก ปลูกต้นกวักมรกตครับ เราก็ไปขอใบในเพื่อนมาสักใบหนึ่งฉีกมาครับ ง่ายๆนะครับทำนี้ เอานี่ใส่ทรายนะครับใส่อย่างเดียวเลยแล้วก็เจาะ แล้วก็เอาใบมันปักไป แค่นี้ครับ เดี๋ยวต้นก็งอกเนี่ยถ้า เนี่ยใส่น้ำรองไว้ด้วยครับหรือว่าถ้าใครไม่มีก็รดน้ำบ่อยหน่อยแต่พอดีผมบางทีลืมมั่งอะไรมั่งรองน้ำไว้เงี้ย เดี๋ยวต้นก็งอกออกมาครับ ทำง่ายๆเงี้ยครับ เนี่ยครับกวักมรกตครับที่ชำใบไว้นะครับเนี่ยแตก ต้นมาแล้วครับ นี่ใช้เวลานานมากครับห้าเดือนกับสิบแปดวันครับ ออกมาแค่นี้ครับ นานมันมากมากครับ ถ้าอยากทำก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ ถ้าเราทำเยอะๆก็ไม่มีปัญหาครับเราก็เดี๋ยวต้นนู้นขึ้นเดี๋ยวนู้นนี้ขึ้นนะครับ นี่ครับกวักมรกตที่นี่ปลูกมาเอาใบปลูกมานะครับ หกเดือนนะครับวันนี้หกเดือนพอดีเลยครับ มีต้นนะครับ แค่มีใบสองใบ เนี่ยครับ ปลูกนี่ใช้เวลานานมากถ้าเรา นั่นนะครับปลูกหลายๆใบนะครับมันก็จะเดี๋ยวต้นโน้นขึ้นเดี๋ยวต้นต้นนี้ขึ้นมันก็จะไม่รู้สึกว่านานนะครับ ถ้าเป็นใบด่างเนี่ยเราก็สามารถทำได้ไปขอใครหรือซื้อมาใบเดียวก็เนี่ย เรามาปลูก เนี่ยครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ค่อยๆปลูกไป ถ้าเรามีเยอะๆนะครับก็ ถ้ามีตัวต้นเดียวเนี่ยมันรอนานครับถ้ามีหลายๆอันเดี๋ยวเดี๋ยวต้นโน้นขึ้นเดี๋ยวต้นนี้ขึ้นก็สนุกสนุกดีครับ เนี่ยครับกวักมรกตที่เราชำใบไว้นะครับ พอเรา มีมีต้นขึ้นเราก็แกะออกมานะครับถอนมานะครับมาปลูกนี่ก็จะเป็นโขดอย่างเงี้ยครับ นี่ก็เอาไปปลูกได้แล้วนะครับ แล้วก็ดินเนี่ยครับเตรียมไปแล้วครับดินดินถุงทั่วๆไปนะครับแต่นี่ดินผมผสมเองนะครับ ก็มีปุ๋ยมะพร้าวและขี้งัวนะครับ แล้วก็แกบแกบดิบแต่ก็หมักไว้ประมาณ เดือนสองเดือนแล้วครับแล้วก็ให้ดูดินไม่ร้อนประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะได้นะครับ นะครับแล้วก็มาปลูกได้เลยนะครับเนี่ยง่ายๆเนี่ยครับ แล้วก็ปลูกไปเลย แล้วก็รดน้ำก็แค่นี้ครับ เอาให้แบบบางคนจะโชว์โขดก็ได้นะครับ หรือจะฝังไปงี้เลยก็ได้ นี่ครับแค่นี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รดน้ำซะให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็โต นี่ครับ กวักมรกต ทำด้วยใบนะครับ นี่ครับปลูกเสร็จรดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาไว้ในร่มสักสองสามวันแล้วค่อยขยับออกแดดทีละนิดทีละนิดนะครับ พวกนี้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ แล้วใครชอบที่ไม้ที่ปลูกด้วยใบนะครับ ถ้าชอบนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ